ก็ยังคงอยู่ในกระแสอยู่สำหรับเรื่องของปลาหมอคางดำ
เดี๋ยวช่วงนี้เขาฮอตเหลือเกินนะคุณปลาหมอคางดำเนี่ย
ฮอตสิ คุณปลาหมอคางดำใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายๆฝ่ายคือหาหนทางเสนอแนวทางเพื่อที่จะช่วยกันกำจัดเพราะเราก็ทราบกันดีว่าปลาหมอคางดำมันคือ alien species นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ยนะคะจากเรื่องที่ก่อนหน้านี้มีการเสนอว่าให้ใช้ไซยาไนด์ใช่ไหมคะในการกำจัดปลาหมอคางดำแต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือไม่ได้แบบว่าโพร่งลงไปเลยคือถ้าลองทางอื่นๆแล้วมันไม่ได้แต่ว่าการจะใช้ไซยาไนด์เนี่ยที่
ค่ะ อ่าใช่ มีการเสนอ
นักวิชาการท่านนั้นเนี่ยเสนอออกมาก็คือจะต้องมีการปิดพื้นที่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลายคนก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงไปถาม
ค่ะ อืม
ทางด้านของอาจารย์อ๊อดนะคะหรือว่ารองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์นะคะอาจารย์อ๊อดเนี่ยก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะกรณีที่เรื่องมีการเสนอแนวทางการกำจัดปลาหมอคางดำแหละ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าไม่ต้องใช้ไซยาไนด์หากหมดหนทางกำจัดปลาหมอคางดำจริงๆให้ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ
นะอาจารย์บอกว่าสารสกัดตัวนี้เนี่ยเป็นยาเบื่อปลา นะยาเบื่อสำหรับปลาสลายตัวได้ในระยะสั้นสลายตัวเร็วด้วยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอาจารย์แนะนำนะสารสกัดจากสมุนไพรหางไหลแดงซึ่งมีเยอะมาก
อื ม อุ๊ย เป็นไง
ชื่อหางไหลแดงนะคะ
ค่ะ
มีเยอะมากๆแล้วก็เป็นเยอะเลยแหละที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเยอะที่สุดนะคะซึ่งหางไหลแดงเนี่ยจะมีสารสกัดธรรมชาติที่มีชื่อว่าโรทิโนน
ค่ะ อืม
นะคะใช้โดยนักชีววิทยาประมงในการศึกษาความหลากหลายเนี่ยเขาก็มีการสุ่มตัวอย่างปลาขนาดเล็กนะคะที่รวบรวมเป็นพันธุ์ปลาหายากอะไรเหล่านี้นะคะแต่ว่ามีความสำคัญของระบบนิเวศโดยโรทิโนนเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงในการเบื่อปลาเนื่องจากว่าสามารถใช้น้อยๆและก็มีผลกระทบข้างเคียงต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็น้อยด้วยเช่นกันและที่สำคัญคือระยะเวลามันสั้นมากๆในการที่มันจะคงอยู่นะคะถูกใช้ในการกำจัดปลาในนากุ้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้กันมาหลายประเทศแล้วครับ
อืม
สหรัฐอเมริกาเขาก็ใช้กันนะโรทิโนนเนี่ยคือมันมีฤทธิ์ในการออกฤทธิ์ยับยั้งกระบวนการ
ค่ะ แพร่พันธุ์ใช่ไหมเป็นการแพร่พันธุ์อย่างนี้ใช่ไหมยับยั้งการแพร่พันธุ์อย่างนี้เหรอ
ออกซิ อะไรนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการยับยั้งกระบวนการส่งผ่านอิเล็กตรอน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะในไมโตคอนเดรียเอาไว้ว่าเป็นศัพท์ทางการแล้วกันเอาไว้ว่าเป็นกระบวนการในการสร้างพลังงานของเซลล์ในปลาไปยับยั้งการสร้างพลังงานของเซลล์ในปลาอาจจะออกไข่มาได้นะแต่ไข่อาจจะฝ่อไหมอาจจะตายมากกว่าเกิดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งก็ทำให้เกิดการเอาไว้ว่าโรทิโนนเนี่ยมันมีประโยชน์หลากหลายที่สำคัญคือมันไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะฉะนั้นในวิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยเอาแค่มาบดๆหยาบๆเอาไปจุ่มลงไปแหล่งน้ำนะคะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
สารเนี่ยก็ลงไปก็ทำให้ปลาที่ได้รับสารเนี่ยนะคะก็จะลอยตัวคือตายได้แล้วแหละขึ้นสู่ผิวน้ำนะคะ
อ๋อ
คือพอมันขึ้นมาเพื่อหายใจเนี่ยมันก็จะถูกจับง่ายขึ้น
อื
นะคะคือบางปลาบางตัวมันฉลาดไงมันมุดลงไปหนีคนแต่ว่าพอใส่สารตัวนี้ไปมันต้องหาอากาศเพื่อจะหายใจหาออกซิเจนลอยขึ้นมาเราเห็นอะไรที่มันลอยๆขึ้นมาก็จับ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 มันก็จะง่ายขึ้นเอาเป็นว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะจากอาจารย์อ๊อดที่นำมาเสนอ
ม <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม